แม่อะ
เนี่ยรู้เลยว่าผมหนูไม่แห้งเมื่อคืนหนูไม่ได้เป่าใช่ไหม เดี๋ยวหนีบบ่อยๆไม่ดีหรอกนะผมมันเสีย
แล้วแม่หนีบบ่อยไหม
แม่โตแล้วเนาะ
เอา โอ้ย
มันก็ร้อนก็บอกว่าร้อน
โอ้ย
เดี๋ยวไปเอาผ้ามาปิดก่อน
ขอแบบเกลียวเกลียว
มันเกี่ยวไม่ได้ผมหนูสั้นลูก
แม่ก็แค่ม้วนๆนิดเดียวนิดเดียวมันก็เกลียวให้แล้วไหมอ่ะ อุ้ยผ้าใครอ่ะ อ๋อจ้า ปิ้ว
เนี่ยถ้าเราเป็นผู้หญิงสักหน่อยนะแม่ทำให้ตลอดเลยแต่นี่เราไม่สนใจเรื่องความสวยความงามเลยแม่ไม่รู้จะทำกับใคร
เอา
ลูกคนอื่นเขาโอ๊ยรักสวยรักงาม
เอา
ลูกเราโอ้โหผมยังไม่เป่าเลย สกปรกสกปรก
เอาดูทำตัว
อายเขาไหมหน้าตาสวยแต่แบบไม่รักสวยเลย
ดูทำตัวสิ
มีหน้าตาเป็นอาวุธแล้วอะก็ต้องใช้ให้มัน
แล้วมีดล่ะ
นั่นน่ะ
แล้วมีดเราล่ะ
มีดของเราก็คือการทำตัวการพูดจานี่แหละลูกคือมีดของเรา
อ๋อ โอเค
เออ พูดอะไรยังไงให้คนรักให้คนเอ็นดูไม่ใช่พูดยังไงให้คนเขาวิ่งหนี เออ พูดยังไงให้คนเขาอยากพูดกับเราอีก
อ้า เห็นไหม
ไม่ใช่พูดแล้วคนก็ยี้เด็กคนนี้
ยี่เด็กคนนี้
เออ ไม่มีมารยาทเจอใครก็ยกมือไหว้ไปเถอะ
หน้าอ้วก
ไม่มีใครเขาว่าหรอกเด็กยกมือไหว้คนน่ะ
มาสิมาสิมาสิ มาสิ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  มาสิมาสิมาสิ จะโยนระเบิดจะโยนระเบิดไปทั่วมาดิมาดิ มาดิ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 
เจอใครก็มือไม้อ่อนไปเหอะเราอะเด็กอะ
มือไม้อ่อนแบบของตกอะไรอย่างงี้ปะ
เห็นไหมพูดจายังสวนอยู่แบบนี้เลยแม่สอนยังจะไม่เอาเลย
แฮ่ ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษค่ะขอโทษ
ไม่ได้ บอกแล้วอย่าใช้คำขอโทษพร่ำเพรื่อใช้เฉพาะจำเป็นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ขอ
เอา